สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ วันนี้นะคะก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนเสริมประสบการณ์กันนั้นครูยุ้ยนะคะ ก็มีเพลงมาฝากเด็กๆหนึ่งเพลง เด็กๆพร้อมที่จะฟังหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ นับเลขกันเถอะนับเลขกันเถอะ1 ถึง 10 1 ถึง 10มาพูดไปพร้อมๆกัน มาพูดไปพร้อมๆกันลาลาลา ลาลาลา1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7มีทั้ง8และ9 10มีทั้ง8และ9 10นับอีกที นับอีกที1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7มีทั้ง8และ9 10มีทั้ง8และ9 10นับอีกที นับอีกที1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆพอจะจำได้ไหมคะ ต่อไปเด็กๆเตรียมตัวไปเรียนเสริมประสบการณ์กันต่อเลยนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาเจอกับครูปิ่นอีกเช่นเคยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ครูปิ่นก็จะมาสอนในเรื่องของตัวเลขนะคะ ตัวเลขนะคะก็จะมี2แบบนะคะก็คือตัวเลขไทยแล้วก็ตัวเลขอาราบิกนะคะ ส่วนมากนะคะที่เราจะใช้กันนะคะ ก็จะเป็นตัวเลขอาราบิกกันนะคะครูปิ่นจะให้เด็กๆดูนะคะว่าตัวเลขอาราบิกกับตัวเลขไทยมันต่างกันยังไงนะคะ แค่เขียนนะคะที่จะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะมีค่าเท่ากันนะคะพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าตัวเลขไทยหน้าตาเป็นแบบไหน แล้วก็ตัวเลขอาราบิกหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะมาดูพร้อมๆกันนะคะ เราจะมาเริ่มดูที่เลข1อาราบิกกันก่อนนะคะ นี่ค่ะเลข1อาราบิกนะคะ จะเป็นแบบนี้ต่อไปนะคะ นี่ค่ะเลข1ไทยนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเขียนไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะมีค่าเท่ากันนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเลข2อาราบิกค่ะ นี่ค่ะ เลข2อาราบิกนะคะ ต่อไปเลข2ไทยค่ะ นี่ค่ะ จะไม่เหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะ เลข3อาราบิกค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปเลข3ไทยนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปนะคะเลข4อาราบิกนะคะ ต่อไปค่ะเลขไทยนะคะ เลข4ไทยนะคะ นี่ต่อไปเลข5อาราบิกค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเลข5ไทยค่ะ นี่จะไม่เหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะครูปิ่นจะให้เด็กๆนะคะลองนับผลไม้ดูนะคะ เราจะฝึกนับเลขนะคะ1ถึง5กันนะคะ ดูซิเด็กๆจะจำกันได้ไหม เรามาเริ่มกันที่เลข1กันนะคะ ดูพร้อมๆกันนะคะครูปิ่นจะใช้เป็นผลไม้นะคะ ดูซิว่าแอปเปิลมีกี่ลูกคะนับพร้อมๆกันซิ1ใช่ไหมคะ1ลูกเราจะใช้แทนตัวเลข1นะคะแอปเปิล1ลูกแล้วก็ตัวเลข1นะคะต่อไปค่ะเราจะมานับมะม่วงกันนะคะว่ามีกี่ลูกนะคะ1 2มะม่วงมีกี่ลูกคะ มี2ใช่ไหมคะเราก็จะใช้ตัวเลข2นะคะ ต่อไปค่ะมานับชมพู่พร้อมๆกันนะคะว่ามีกี่ลูกนะคะ1 2 3มี3ลูกใช่ไหมคะเราก็จะใช้แทนตัวเลข3นะคะ ต่อไปค่ะ เราจะมานับ องุ่นพร้อมๆกันนะคะว่าองุ่นมีกี่ลูก1 2 3 4องุ่นมีกี่ลูกคะ มี4ใช่ไหมคะเราก็จะใช้แทนตัวเลข4นะคะ ต่อไปนะคะมานับฝรั่งดูนะคะว่ามีกี่ลูกนะคะ1 2 3 4 5มี5ลูกใช่ไหมคะเราก็จะใช้แทนตัวเลข5นะคะ เด็กๆพอจะจำกันได้ไหมคะ จำได้ใช่ไหมคะต่อไปนะคะครูเป็นก็จะให้เด็กๆนะคะได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะเลข1ถึงเลข5นะคะพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนพร้อมๆกันเลยนะคะ ดูพร้อมๆกันนะคะว่า one มีตัวสะกดอะไรบ้างนะคะ ก็จะมี O N E one 1นะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นเลข2นะคะดูซิมีตัวอะไรบ้างนะคะมี T W O two 2นะคะต่อไปเลข3นะคะดูซิว่ามีตัวอะไรบ้างนะคะ ก็จะมี T H R E E three 3นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเลข 4 นะคะ มาดูพร้อมๆกันนะคะ F O R E four 4 นะคะ ต่อไปเลข 5 นะคะ ก็จะมี F I V E five 5 นะคะ เด็กๆพอจะจำกันได้ไหมคะ อย่าลืมทบทวนกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
ต่อไปเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะเด็กๆ ให้นักเรียนฝึกอ่านตัวเลขไทยและตัวเลขอาราบิก โยงเส้นจับคู่ให้ถูกต้องนะคะเด็กๆเด็กๆคะเรามาดูกันสิคะว่า เลขตัวนี้คือเลขอะไรคะ เลขอะไรเอ่ย ตัวเลข1อาราบิกใช่ไหมคะเด็กๆต่อไป ตัวเลข1อาราบิกก็ต้องคู่กับเลข1ไทยใช่ไหมคะเด็กๆมาดูฝั่งนี้สิคะว่า ตัวไหนคะที่เป็นเลข1ไทย ตัวนี้ใช่ไหมคะ ใช่ไหมเอ่ย อ้าวไม่ใช่นะคะแล้วตัวไหนนะ อ้าวตัวนี้ใช่ไหมคะเด็กๆก็ลากเส้นไปจับคู่กับตัวเลข1เลขไทยแบบนี้นะคะต่อไปนะคะเลข2อาราบิกใช่ไหมคะก็ต้องคู่กับเลข2ไทยเด็กๆดูสิคะว่า ตัวไหนคือเลข2ไทยคะ ตัวไหนนะ ตัวนี้ใช่ไหมคะเด็กๆก็ลากเลข2อาราบิกไปหาเลข2ไทยแบบนี้ต่อไป เลข3อาราบิกก็ต้องคู่กับเลข3ไทยใช่ไหมคะก็ลากไปหาเลข3ไทยแบบนี้ต่อไปเลข4อาราบิกใช่ไหมคะก็ต้องคู่กับเลข4ไทยใช่ไหมคะเด็กๆก็ลากไปหาเลข4ไทยแบบนี้นะคะ ต่อไป เลข5อาราบิกก็ต้องคู่กับเลข5ไทยใช่ไหมคะเด็กก็ลากไปหาเลข5ไทยแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วต่อไปเป็นใบงานการบ้านวิชาภาษาไทยนะคะเด็กๆให้นักเรียนฝึกอ่านพยัญชนะภาษาไทยแล้วก็ฝึกเขียนตามรอยปะและระบายสีภาพให้สวยงามนะคะเด็กๆคะเรามาดูกันสิคะว่านี่คือตัวอะไรคะ ตัวอะไรคะ อ้าวซอโซ่ใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อไปเรามาฝึกเขียนตามรอยปะกันนะคะ เด็กๆคะเรามาเริ่มเขียนจากตรงหัวก่อนนะคะ คือตรงนี้นะคะ ให้เด็กๆค่อยๆม้วนมาแบบนี้นะคะ ค่อยๆขึ้นไปแบบนี้นะคะ เด็กๆ แล้วลงมาแบบนี้นะคะ ขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็ขึ้นไปแบบนี้นะคะอีกตัวหนึ่งนะคะ ม้วนหัวเริ่มจากตรงนี้นะคะ แล้วขึ้นไปแบบนี้ แล้ว ลงตรงนี้แล้วขึ้นไปแบบนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมระบายสีนะคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมส่งการบ้านคุณครูนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ